ไปแล้วไปอีกแล้ว เอาบาด โอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยถอดแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาของแท้บัด โอ้ ขดิดเอา ฮึบฮึบ นั่น ดุดดุด กินกืน กืนเอาโอ้ตัวนี้ แห้งจัง สวัสดีครับพี่น้องเฮา วันนี้เรามาตกปลาก่าหนองอ้อพี่น้องเอ้ย หนองอ้อผมไม่นำสนามฟุตบอลได้เนี่ย มีแต่แหน่ได้ จอกไหม ฝากอุ้มนี่แม่นเบิด เต็มหนองเลย เราจะตกฝั่งนี้พี่น้องฝั่งสงคราม ฝั่งนะสงครามพี่น้อง นี่ลงไปนี่ ลงไปย่อนเอาอยู่นี่แหละปลาลายอยู่ น่าจะขึ้นมาซอมันเป็นปากท่ออยู่ น่าจะขึ้นจากสงคราม ขึ้นมาซอพี่น้องปลากาปลาสูตร ไปเฮา ลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็เป็นกุ้งพี่น้อง กุ้งเก่าแล้วล่ะ เบ็ดกาคือเก่าเบอร์เก้า เหมือนเดิม หลังจากคลิปที่แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย ลองเบิ่งพี่น้อง มันหรือบ่มัน เอาแม่ ฮึบฮึบ นั่น โอ้กาพี่น้อง เต็มแรกโห เต็มแรกเลยวะ เอาแม่ อืม อืม ไปแล้ว นี่ ป่ายังแบบ ก่าใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ก่าใหญ่ก่าใหญ่ โอ้ เต็มนี่ เอาแม่เอาอีกโอ้ นี่ตัวตัวใหญ่พี่น้องปลาเข็งบาดเนี่ย เข็งใหญ่ เอาเอาเสียอย่างเดียว เขาอยู่ทึ่งพี่ ลุกไปว่าได้ ไปแล้วไปอีกแล้ว เอาบาด โอ้มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เสียอย่างเดียวเขาลงลงไปใต้ก็ได้ ตัวนี้ สุดยอดเลย ไม่น้ำซ้ำ น้ำกระทิ้งเอาอีก เอาแม่ ฮึบฮึบ นั่น หยุดหยุด เต็มนี่ เป็นกลืนอยู่ น่าจะสู้กล้องได้ เอาพี่น้อง ต่อเนื่องดู ตัวต่อตัวเลยกุ้งก็ได้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มีตัวบิ๊กบิ๊กเอา เอากินกลืน กลืนเอาโอ้ตัวนี้ แห้งจัง เสียใจไว้เลยตัวนี้ โอ้พี่น้อง เอาอีก ฮึบ เอาแม่ เอาแม่ ไป ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เน้นเน้นเอา นี่ หยุดหยุด โอ้เพียงเลย สวยๆเลยตัวนี้ ฮึบ มุ่งทางมันเที่ยวมั้งนี่ มุ่งข้างป่าเที่ยวพี่น้อง มันเป็นสายขึ้นมา ไหลตกสงคราม ถอดอีกถอดอีกไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นๆเฮา เย็นๆ เขาในป่าวะ น่าจะกลืน เอา ปลาเข่ง เข่งแก็บ รุ่นนี้ใส่ได้เนาะเอา โอ้ต่อเนื่องเลย มันค่ำแล้ว เอาอีกเอาอีกเอาอีก ไปแล้วไปแล้ว กิน เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอา โอ้ รุ่นน้อยลงเรื่อยๆ มองเดียวเลยวะ เอา เอาอีกไปแล้วเอาบอกนี่จังตัวนี้ อืมพี่น้องเอ้ย จังเลยหยุดหยุด โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ แม่แม่ไปแล้วเอาอีก โอ้ นี่น้ำมันคล่องตัวนี้อืมคล่องน้ำพี่น้อง แต่ก็ยังได้ โอ้แม่แต่ละแม่ เป็นยังนี่ ปลาสูตรวะบ่ายเพิ่น ไปแล้วไปแล้ว เอาอีกแล้ว เอาเน้นเน้น เน้นเน้น เอา อืมแต่ละไอ้นี่สุดยอดขึ้น ใหญ่พี่น้องตัวนี้ อึบ หยดยาก ไม่มันเยอะ ไปแล้ว เอา เอา กืนผู้เด้ กืนพี่น้อง ต่อเนื่อง ค่ำแล้ว พาเมื่อแล้วพี่น้อง ตัวเป็นผาดปลายไม้แล้วจะแดงแล้ว ตัวสุดท้ายกันนะ ตัวสุดท้ายพี่น้อง เอาไหมตัวสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปหันแล้วเลยเอา ตัวสุดท้ายเฮา ปล่อยแต้มนี่ ไปเฮา หมูเขา ไปพี่น้อง คลิปนี้จบคลิปพี่น้องเลยค่ำแล้ว เอาไว้คลิปหน้า ผลงานป่าเฮาบัด นี่หลายแต้มขนาดเลย นี่ตัวใหญ่ กาใหญ่ทั้งนั้นพี่น้อง กาใหญ่เลย สำหรับคลิปนี้ลุงเก่งก็จบคลิปพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าเจอกัน ไม่รู้ว่าสิพาไปทางใด คลิปนี้สวัสดีครับ